ถูกจับช็อตไฟฟ้าเพื่อรีดคำตอบ โดนจับไปโยนในน้ำแข็งให้หัวใจเกือบหยุดเต้น หรือว่าผ่าแผลสดแบบไม่มียาชา สิ่งที่เพื่อนๆได้ยินไปนี่นะครับ มันจะไม่ใช่เรื่องราวของการทรมานโหด หรือว่าพวกฆาตกรโรคจิตที่กำลังทำกิจการอันโรคจิตของเขาอยู่เนี่ยนะครับ หากแต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกหน่วยกองกำลังพิเศษที่ว่ากันว่ามันได้โหดสลัดกันมากที่สุดในโลกจนกระทั่งถ้าหากใครก็ตามที่ได้จบการฝึกเหล่านั้นมาเนี่ย ก็อาจจะมีความสามารถพิเศษจนแบบไปเทียบกับระดับ X-Men Superman อะไรแบบนี้ก็ได้กันเลยนะครับผม ซึ่งกองกำลังพิเศษของประเทศเหล่านั้นเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างและวิธีการฝึกของเขาเป็นอย่างไร เขามีผลงานอะไรเคยโดดเด่นนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับ กับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ ในหัวข้อของ 4 หน่วยรบพิเศษสุดโหดนะครับผมอันดับ 4 หน่วย Alpha Group หรือโหดสลัดหัวร้อนแห่งรัสเซียนะครับผม คือเชื่อได้เลยนะครับว่าเมื่อพูดถึงเรื่องราวของหน่วยปฏิบัติการทางทหารที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ยชื่อของประเทศรัสเซียนะครับ ก็คงจะเป็นชื่อแรกๆเลยที่ได้ผุดขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนใช่ไหมครับผม ซึ่งนั่นอ่ะมันก็เป็นเรื่องจริงนะครับผม เพราะว่าไอ้หน่วยอัลฟาเนี่ยเอาจริงๆแล้วนะครับ มันก็ได้ถูกเริ่มก่อตั้งขึ้นมาจากหน่วย KGB หรือว่าหน่วยสายลับสุดโหดอันนึงที่เฮียปูตินเนี่ยแกก็เคยไปใช้ชีวิตไปฝึก skill จากในนั้นมานะ ซึ่งนั่นแหละในเวลาต่อมาทางหน่วย KGB นี้นะครับเขาก็มีไอเดียอยากจะให้มันมีหน่วยปฏิบัติการอะไรพิเศษ ที่มันจะต้องเอาจริงเอาจังในแง่ของการรับมือกับการก่อการร้าย หรือว่าช่วยเหลือตัวประกันโดยเฉพาะเลยนะครับผมแต่ด้วยความที่ว่าไอ้หน่วยเนี่ยมันได้ถูกก่อขึ้นมาโดย KGB ของรัสเซียนะครับมันก็เลยมีกลิ่นอายของ KGB อยู่คือแบบต้องมีความปกปิดกิจการอะไรข้างในมันเป็นเรื่องลับๆกันแบบนี้นะครับผมซึ่งนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เรื่องราวที่เราได้รู้มาเกี่ยวกับหน่วย Alpha Group นี้เนี่ย มันค่อนข้างมีอยู่น้อยมากนะครับแต่ก็พอสามารถไปเผือกมาได้บ้างบางเรื่องนั่นแหละยกตัวอย่างก็อย่างเช่นวิธีการฝึกของเขาเนี่ยมันเป็นอย่างไรทำไมเขาถึงทำให้คนรัสเซียที่แบบโหดสลัดกันได้อยู่แล้วเนี่ยสามารถโหดสลัดกันเกินมนุษย์กันอีกนะครับผมซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันก็ได้มีมาตั้งแต่การคัดเลือกบุคคลเข้ามาฝึกในหน่วยนี้กันเลยแหละครับผมที่เขาว่ากันว่าไอ้คนที่จะเข้ามาฝึกในหน่วยอัลฟานี้ได้นะมันจะไม่ใช่แค่แบบเป็นคนธรรมดากากๆเท่านั้นนะแต่ว่ามันจะต้องมีคนที่มี skill ในระดับนักกีฬาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับก็คือมีร่างกายแบบถึกและทนอะไรกันมาอยู่แล้วแล้วก็ต้องมีอายุขั้นต่ำประมาณ27 ปีนะครับผมซึ่งพอหลังจากผ่านขั้นตอนการแบบแค่เลือกชื่อเลือกนามอะไรเข้ามานะมันก็ยังต้องมาคัดเลือกกันต่อด้วยการ ฝึกทดสอบครับผมคือย้ำนะว่านี่แค่การคัดเลือกนะโดยมันจะมีการวิ่งแบบ3กิโลเมตรซึ่งต้องทำให้ได้ภายในระยะเวลา10นาที30วินะครับซึ่งแบบ3กิโลเมตร10นาทีเนี่ยนะแอดนี่กิโลเดียวก็ยังจะตายเลยนะครับผมแล้วนั่นน่ะพวกเขานะครับก็ยังต้องมาดึงข้อมาซิทอัพวิดพื้นอะไรกันต่อซึ่งเมื่อสมรรถภาพทุกอย่างของร่างกายได้แบบโอเคพร้อมผ่านแล้วสามารถเข้ามารับการฝึกในหน่วยอัลฟาได้นะครับผู้คนที่ได้รับการฝึกเหล่านี้ก็จะต้องถูกดึงไปกระทำอะไรที่แบบมันเรียกว่าทำร้ายร่างกายหรือทำร้ายจิตใจมากกว่าการฝึกได้ไหมเนี่ยก็คือมันก็จะเริ่มตั้งแต่การฝึกอาวุธในทุกรูปแบบนะครับให้เข้าไปในสถานการณ์ตึงเครียดอะแล้วก็ไปแก้ปัญหาอะไรกันเองเอาคนที่ฝึกเนี่ยไปทรมานให้เก็บความลับกันได้คือจะโดนต่อยจะโดนสอยอะไรนะครับก็ต้องห้ามปริปากร้องครับผมหรือว่าเอาให้ไปวิ่งเอาตัวรอดหนีจากระเบิดถูกทิ้งเอาไว้ในป่าหิมะอันอันตรายแล้วก็ให้ไปใช้ชีวิตรอดได้โดยต้องเรียนรู้วิชาหาสัตว์หรือว่า ดัดแปลงอุปกรณ์ที่ตนเองมีเนี่ยขึ้นมาสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอาวุธกันเองนะครับผมแต่ถ้าว่าไอ้เรื่องโหดสลัดที่สุดที่แอดไปเจอมาคืออะไรรู้ไหมครับผม พวกเขาเนี่ยก็ยังจะต้องเรียนรู้วิธีการผ่าตัดตนเองแบบไม่มียาชาด้วยนะคือแบบโอ้ยมันจะทำได้ยังไงล่ะเนี่ยอีเราเนี่ยแค่เหยียบเลโก้ก้อนเดียวนะก็ร้องจนแทบจะโลกแตกกันแล้วนะครับผมหรือว่ามีการฝึกให้ไปช่วยตัวประกันในหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวซึ่งแบบเอาจริงๆก็ไม่รู้ว่ารัสเซียเขาจะฝึกช่วยไปกู้ตัวประกันกันยังไงนะเพราะว่าไอ้หน่วยอัลฟากรุ๊ปเนี่ยมันมักจะขึ้นชื่อเรื่องความหัวร้อนและการยิงดะกันอยู่แล้วนะครับผม ดังเช่นไอ้เรื่องราวครั้งหนึ่งที่มันได้เกิดขึ้นในปี 2002 เนี่ยที่ตอนนั้นนะมันเหมือนกับจะมีผู้ก่อการร้ายของกลุ่มพวกเชเชนซึ่งเป็นชนกลุ่มน้อยในรัสเซียเขาก็บุกเข้าไปในโรงละครของกรุงมอสโกนะครับแล้วก็ไปจับคนในนั้นน่ะมาเป็นตัวประกันกันเลยทางรัสเซียในตอนนั้นนะครับก็เลยต้องส่งไอ้หน่วยอัลฟาซึ่งเป็นทีมสุดเจ๋งของเขาเนี่ยแหละเข้าไปทำหน้าที่นะครับผมซึ่งพอเข้าไปเสร็จเนี่ยไอ้หน่วยก็ไปยิงดะเขวี้ยงระเบิดบักเขียบอะไรเนี่ยเข้าไปข้างในจนคนร้ายเนี่ยตายเรียบกันเลยครับผมรวมถึงตัวประกันบางส่วนด้วยนะครับผมคือแบบไอ้หน่วยนี้มันเน้นจู่โจมแบบโหดสลัดเน้นแบบให้จบภารกิจได้แทนตัวประกันอะไรเนี่ยเป็นความสำคัญในระดับรองว่างั้นเถอะนะครับแฮชแท็กโหดสลัดรัสเซียจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับด้วยความหัวร้อนแบบนี้มันก็เลยได้ทำให้ไอ้หน่วยเนี่ยได้มาอยู่เพียงแค่อันดับ4คือยังไม่ได้ไปติดแบบ top 3 top 3นะแต่ว่ามาดูกับอันดับ3กันต่อดีกว่าว่าเขาจะโหดสลัดกันขนาดไหนนะครับนั่นก็คือหน่วยรบพิเศษของประเทศอิสราเอลซึ่งมีนามว่าไซเยเรตมัตคาลกับไซเยเตต13นั่นเองนะครับหน่วยรบพิเศษผู้ไร้เงาแห่งอิสราเอล โดยชื่อเสียงของไอ้หน่วยรบนี้นะครับก็ว่ากันว่ามันมีมาตั้งแต่ครั้นที่อิสราเอลเนี่ยเขาได้เพิ่งเริ่มสร้างชาติขึ้นมากันเลยแหละครับเนื่องจากแบบประเทศอิสราเอลอย่างที่เรารู้ๆกันใช่ไหมครับว่าเขาเนี่ยก็เป็นเหมือนกับแกะดำหรือว่าเป็นตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้ไปอยู่ยังตะวันออกกลางนะครับผมคือแบบไอ้ประเทศที่อยู่รอบๆอิสราเอลในตอนแรกที่เขาได้ตั้งประเทศขึ้นมานะก็มีอารมณ์พร้อมจะกระทืบอิสราเอลเนี่ยอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้ทางการอิสราเอลอ่ะเขาก็จำเป็นจะต้องตั้งหน่วยสู้รบต่างๆขึ้นมามากมายเลยเพื่อจะมาปกป้องทั้งประเทศอิสราเอลแล้วก็ชนชาติที่เป็นชาวยิวนะครับผมซึ่งมันก็จะมีได้ตั้งแต่กองทัพของอิสราเอลหรือว่าหน่วยสายลับที่จะมีชื่อได้หาเรื่องชาวบ้านมากที่สุดอย่างหน่วยมอสซาดนะครับผม รวมถึงหน่วยรบพิเศษที่มีนามว่าไซเรตมัตคาลกับไซเตต13ด้วยนั่นเองนะครับผมที่ความแตกต่างของ2หน่วยเนี้ยมันก็คือพวกเขาจะดูแลทางบกกับหน่วยรบที่ดูแลทางน้ำนะครับผมก็คือกองทัพบกกับกองทัพน้ำนั่นแหละหากแต่ว่าไอ้วิธีการฝึกของทั้งสองหน่วยนี้เนี่ยนะก็ว่ากันว่ามันแทบจะโหดหินไม่แพ้กันเลยแหละครับผมเพราะว่าทุกคนที่จะเข้ามาร่วมรบในหน่วยพิเศษนี้นะ ก็จะต้องผ่านการคัดเลือกในขั้นแรกที่เขาเรียกเป็นภาษาฮิบรูว่า กิบุชนะครับหรือว่าการที่ผู้ทดสอบเนี่ยจะถูกทารุณอย่างหนักทั้งทางร่างกายแล้วก็จิตใจกันเลยทีเดียวซึ่งก็เริ่มกันตั้งแต่การให้อดนอนการจำกัดอาหารหรือว่าการส่งไปทำภารกิจต่างๆในสถานที่ที่มันมีความกดดันอย่างมหาศาลนะครับผมเพื่อที่เขาจะตรวจสอบดูว่าไอ้คนที่จะเข้ามารับการฝึกเนี่ยจะมีจิตใจหรือมีคุณสมบัติที่พอเพียงต่อการไปเป็นหน่วยรบขั้นพิเศษหรือเปล่าคือเนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่ขั้นตอนของการคัดเลือกเท่านั้นเองนะแต่เอาเป็นว่าถ้าหากใครสามารถผ่านการคัดเลือกในระบบที่เขาเรียกว่ากิบุชนี่ไปได้แล้วนะครับผมผู้เข้าสมัครต่างๆซึ่งก็คือทหารเนี่ยแหละก็จะถูกนำไปฝึกฝนกันแบบไม่ใช่คนกันอยู่อย่างหลายเดือนเลยแหละเริ่มตั้งแต่การถูกฝึกให้เข้าไปอยู่ในสภาพภูมิประเทศที่มีความกันดารให้ไปเดินทางในระยะไกลๆแบบไม่หยุดเลย โดยที่บนหลังของทุกคนนะครับก็จำเป็นจะต้องแบกสัมภาระซึ่งมีน้ำหนักสูงเอาไว้ด้วยฝึกให้ว่ายน้ำทางไกลในวงเล็บไกลนี่คือหลายกิโลเมตรด้วยนะโดยที่พวกเขาเนี่ยจะต้องไม่ใส่เครื่องช่วยเหลืออะไรกันเลยนะครับผมหรือบางครั้งในเวลาฝึกเนี่ยทางทีมฝึกนะครับก็มักจะเลือกวันเวลาหรือว่าสถานที่ที่มันมีคลื่นลมแรงนะเพื่อจะเพิ่มความหนักหน่วงของการฝึกให้ได้มากขึ้นเข้าไปอีกนะครับผมเอาไปฝึก free diving หรือว่าฝึกให้ดำน้ำโดยที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรในการช่วยเหลือเลยซึ่งเมื่อพอพลทหารต่างๆเริ่มคุ้นชินกับการดำน้ำในสภาพที่หฤโหดแล้วนะพวกเขานะครับก็จะเริ่มได้รับอาวุธต่างๆมาเพื่อไปทำการปฏิบัติการฝึกต่อนี่แหละอย่างเช่นฝึกดำเอาอาวุธลงไปแทรกซึมในใต้น้ำไปติดบอมข้างใต้เรือของศัตรูหรือว่าไปทำการวินาศกรรมอะไรกันอย่างมากมายคือโหดมากเลย นอกจากนั้นก็ยังมีการไปฝึกให้ต่อสู้ด้วยมือเปล่าหรือว่าใช้อาวุธกันในแบบแรนดอมนะครับคือแบบจะได้อาวุธมาแบบกล่องสุ่มแบบกาชาแล้วผู้ฝึกแต่ละคนเนี่ยก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้เองซึ่งเนี่ยมันก็เป็นเพียงแค่การฝึกในระยะพื้นฐานเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันยังมีการฝึกในระดับขั้นสูงหรือว่าเฉพาะทางกันขึ้นไปอีกนะซึ่งในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นการฝึกแบบให้ผู้ที่เขาได้เข้ารับการฝึกนะเข้าไปลงในสนามกันจริงเลยอย่างเช่นเข้าไปฝึกลาดตระเวนหรือว่าไปรวบรวมข่าวกรองเข้าไปเรียนภาษาต่างประเทศจริงๆเพื่อที่จะแอบเข้าไปแทรกซึมหรือว่าไปเข้าสังเกตการเก็บข้อมูลจากประเทศนอกกันได้อีกนะคืออันนี้แอดนึกว่ามันเป็นหน้าที่ของแค่มอสซาดอย่างเดียวเท่านั้นนะเนี่ยถูกฝึกให้จับไปเป็นเชลยศึกโดยมันจะมีการจำลองเหตุการณ์นะว่าแบบทหารคนนั้นจะโดนจับไปทรมานโดนไปเค้นความลับหรือเอาไฟฟ้าช็อตไข่อะไรเนี่ยแต่ว่าพวกเขานะครับก็จะต้องอดทนแล้วก็ไม่บอกความลับอะไรกันเลยหรือว่าฝึกในการไปช่วยตัวประกันในทุกสถานการณ์นะครับไม่ว่าจะทั้งบนบกหรือในน้ำซึ่งนั่นแหละก็คือข้อมูลคร่าวๆที่ทางอิสราเอลเขาพอจะเปิดเผยออกมาได้นะเพราะปกติไอ้ข้อมูลจากทางอิสราเอลนี่แบบค่อนข้างจะเก็บเป็นความลับกันเหลือเกินนะครับแต่ก็เอาเป็นว่าทีนี้เรามาดูกับผลงานของหน่วยนี้กันบ้างดีกว่าคือแบบฝึกมาซะเยอะขนาดนี้เขาคงต้องมีอะไรเด็ดๆกันมากนั้นใช่ไหมครับผมก็ใช่ครับเพราะว่ายกตัวอย่างอย่างเช่นในปี 2002 เนี่ย อิสราเอลนะครับก็ได้มีการส่งหน่วยรบพิเศษเนี่ยให้ขึ้นไปยังเรือบรรทุกของพวกปาเลสไตน์ที่แบบแอบขนอาวุธอะไรกันมาแล้วก็ไปจารกรรมเรือกันมาโดยที่ทางอิสราเอลเนี่ยไม่ได้ใช้กระสุนเลยแม้กระทั่งเม็ดเดียวนะแต่ว่าสามารถไปยึดเรือของศัตรูมาได้คือเขาเก่งกันขนาดนั้นนะการบุกเข้าไปยังฐานทัพของพวกฮิชบุลเลาะห์ในปี 2006 ซึ่งอิสราเอลในตอนนั้นก็สามารถไปสังหารผู้นำของฮิชบุลเลาะห์กันได้ถึง 30 คนกันเลยนะหรือแม้กระทั่งช่วงล่าสุดในปี 2023 นั่นแหละไอตอนที่ฮามาสเนี่ยเขาได้บุกเข้ามาในอิสราเอลหมาดๆใช่ไหมอิสราเอลเนี่ยก็ได้มีการส่งหน่วยรบพิเศษพวกนี้แหละเข้าไปถล่มแล้วก็ไปควบคุมโรงพยาบาลที่ทางอิสราเอลเขากล่าวอ้างว่าผู้ก่อการร้ายเนี่ยมันใช้เป็นศูนย์บังคับบัญชาการอะไรคือแอบไปใช้โรงพยาบาลมาทำเป็นฐานทัพว่างั้นเถอะอิสราเอลเนี่ยก็เลยได้เข้าไปปฏิบัติการในโรงพยาบาลนั้นเลยโดยว่ากันว่าเพียงแค่15นาทีเท่านั้นเองนะครับพวกเขาก็สามารถยึดโรงพยาบาลมาได้แล้วคือโหดสลัดไปปานนั้นเลยแต่ถึงแม้ว่าไอ้หน่วยรบนี้ของอิสราเอลจะโหดสลัดนะครับ มันก็อาจจะยังไม่สามารถเทียบเท่าได้กับหน่วยรบจากประเทศที่ดูเหมือนเป็นพ่อของทุกสถาบันอย่างสหรัฐนะครับผมนั่นก็คืออันดับ 2 Navy SEAL Team 6 ของสหรัฐอเมริกาหรือว่า หน่วยที่คนสหรัฐเนี่ยเขามักจะชอบเอาไปล้อเลียนว่ามันเป็นหนึ่งในเหตุที่ทำให้ทางสหรัฐเนี่ยเขาก็ได้มีระบบประกันสังคมที่รัฐบาลจะมาดูแลสุขภาพของประชาชนพวกเนี้ยได้แบบห่วยแตกมากประเทศหนึ่งเลยถ้าหากเอาไปเทียบกับพวกประเทศที่เจริญพอๆกันนะครับผมก็คือด้วยความที่ว่าสหรัฐเนี่ยเขาต้องเอาเงินจำนวนมากไปทุ่มกับการกลาโหมหรือว่าการทหารของพวกเขาเนี่ยแหละรวมถึงหน่วยรบพิเศษนี้ที่มีนามว่า Navy SEAL ทีม 6 กันด้วยนะครับผมที่ว่ากันว่าถ้าหากใครไปฝึกจบจากหน่วยนี้ออกมาได้เนี่ยนะคนคนนั้นเนี่ยก็จะสามารถไปต่อยกับซูเปอร์แมนกันด้วยเลยแหละซึ่งแบบทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะครับผม ก็คือเขาว่ากันว่าไอ้หน่วยรบเนี่ยนะมันเหมือนจะถูกก่อตั้งมาด้วยความเจ็บแค้นน้ำใจของพวกสหรัฐนะครับผมคือย้อนกลับไปในสักยุค 70 เนี่ยทางสหรัฐตอนนั้นน่ะก็เหมือนกับจะไปล้มเหลวจากภารกิจการช่วยตัวประกันในสถานทูตอิหร่านกันไงคือตอนที่อิหร่านเขาได้มีเรื่องกับสหรัฐอะไรกันแบบนั้นนะที่พอหลังจากล้มเหลวอะไรกันมาเสร็จเนี่ยสหรัฐก็เลยแบบไม่ได้ทหารของพวกข้ากากเกินไปข้าจะต้องมาตั้งทีมทหารหน่วยพิเศษที่จะให้เก่งมากกว่านั้นและสหรัฐก็เลยได้ตั้งไอ้ Navy ทีม 6 เนี่ยขึ้นมาเนี่ยแหละโดยแนวคิดเริ่มแรกของการที่สหรัฐได้ตั้งทีมนี้ขึ้นมานะก็คือเขาเนี่ยอยากจะเปลี่ยนให้ร่างกายของคนคนหนึ่งสามารถกลายเป็นเครื่องจักรที่ก็จะถึกแล้วก็จะไปต่อยอัดคนได้ราวกับแรงของซูเปอร์แมนเลยนะครับผมซึ่งถามว่าแล้วสหรัฐจะเปลี่ยนให้คนเป็นแบบเครื่องจักรอย่างนั้นได้ยังไงแล้วก็เขาเนี่ยก็ได้ไปออกแบบวิธีการฝึกฝนนะครับที่มันจะทรมานทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของคนเราอีกแล้วนะครับคือแบบทำไมจะทำให้คนเขาแก่งต้องไปทรมานเขาก่อนด้วยนะเนี่ยซึ่งมันก็จะเริ่มตั้งแต่การที่ผู้เข้ามาร่วมหน่วยฝึกนี้น่ะก็จะได้รับการฝึกฝนพื้นฐานทางร่างกายแบบง่ายๆแต่ก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือให้ไปแบบวิ่งวิดพื้นกระโดดตบอะไรที่มันเกินกว่าความสามารถมนุษย์นะคือแบบ cardio ให้หัวใจมันเต้นเร็วและแรงนะครับผมซึ่งถึงแม้ว่าหัวใจมันจะเต้นเร็วและแรงขนาดไหนเนี่ยพวกเขาน่ะก็จะต้องห้ามหยุดทำกิจกรรมนั้นต่อด้วยคือจะหายใจไม่ออกเองก็สู้ไปให้ปอดมันได้ขยายเองหรือว่าถ้าจะหัวใจวายก็ตามก็สู้ต่อไปเดี๋ยวหัวใจมันก็จะแข็งแกร่งกันขึ้นมาเองซึ่งเอาจริงๆเรื่องต่างๆที่แอดได้กล่าวมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เบาที่สุดแล้วในบรรดาโปรแกรมการฝึกทั้งหมดนะ เพราะว่าในขั้นต่อมาที่หน่วยฝึกจะต้องเจอนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยจะโดนจับไปโยนลงน้ำตุ้มไปเลยนะครับแล้วก็ให้ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำได้ด้วยตัวเองซึ่งฟังดูแล้วมันก็เหมือนจะไม่ยากใช่ไหมครับแต่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่าบริเวณข้อมือของผู้ที่ได้รับการฝึกทุกคนเนี่ยก็จะถูกมัดแบบไขว้หลังเอาไว้กันด้วยนะแล้วพวกแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องหาทางแก้มัดออกมาให้ได้ก่อนที่จะขึ้นมาบนน้ำแล้วก็หนีนะครับคือเขาต้องไปเรียนรู้ทักษะในการแก้งงแก้เงื่อนอะไรมาด้วยแหละที่บางครั้งไอ้การแก้เงื่อนของเขาเนี่ยมันก็รวมถึงการใช้ปากและฟันนะครับในการแก้คือห้ามใช้มือแก้ว่างั้นเถอะซึ่งถ้าหากเพื่อนๆยังรู้สึกว่าไอ้การฝึกเนี่ยมันยังไม่โหดไปเราก็จะขอพาเพื่อนๆเข้ามาดูสัปดาห์ที่4ของโปรแกรมฝึกนี้ก็แล้วกันที่สัปดาห์นี้เนี่ยมันจะมีชื่อเล่นเลยว่าสัปดาห์นรกอะไรประมาณนั้นนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะเป็นการฝึกทางกำลังอย่างหนักแบบ5วัน5คืนโดยที่การพักผ่อนเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับคือสิ่งพักผ่อนที่เขาจะได้นี่ก็แบบเวลากินข้าวนิดนึงกับเวลานอนเพียงแค่วันละ4ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับผม คือนอกจากที่ร่างกายจะต้องฝึกฝนความอดทนแล้วเนี่ยพวกเขานะครับก็ยังต้องมาต่อสู้กับสภาพความอดหลับอดนอนกันด้วยอีกซึ่งไออันหลังที่บอกว่าให้อดหลับอดนอนนี่แอดบอกเลยนะว่าแอดไม่สามารถรับได้นะครับคือแอดน่าจะตายตั้งแต่วันแรกแล้วล่ะเพราะว่าถ้าหากเราได้อดหลับอดนอนไปแค่วันเดียวเท่านั้นนะร่างกายของแอดก็จะกลายเป็นเหมือนกับซอมบี้ไปเลยแหละครับ brains แต่ถ้าว่าพวกทหารเหล่านี้เนี่ยนอกจากที่เขาจะได้รับการอดหลับอดนอนแล้วนะเขาก็ยังต้องมาเจอการฝึกแบบ ให้ไปแบกท่อนซุงดุ้นหนึ่งที่มันมีความหนักกว่า300ปอนด์น่ะแล้วก็วิ่งฝ่าคลื่นน้ำทะเลอะไรกันแบบนี้กระโดดโผล่คุกคูคุกขึ้นคลานกับโคลนไปในระยะทางกว่าหลากหลายกิโลเมตรหรือว่าต้องแบกเรือไปลงน้ำอ่ะแล้วก็เรือไปโต้กับตัวคลื่นอะไรอย่างนั้นตอนที่คลื่นเนี่ยมันได้แรงจัดๆหรือมีลมพายุเข้าเป็นเวลากว่าหลากหลายชั่วโมงนะครับผมซึ่งด้วยการฝึกอันโหดสลัดขนาดนี้เนี่ยแหละเราก็เลยไม่ต้องแปลกใจเลยนะครับว่าเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์หลังจากการฝึกตรงนั้นเนี่ยมันก็ได้มีผู้ที่ถอนตัวจากการฝึกนะครับมากไปถึง80กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะซึ่งเอาจริงๆก็ต้องบอกว่าพวกคนเหล่านั้นเนี่ยเขาก็คิดถูกแล้วนะที่ได้ถอนตัวออกไปก่อนเพราะว่าพอหลังจากการจบสัปดาห์อันฮฤโหดอันนั้นเนี่ยมันก็ยังจะมีโปรแกรมในการพาคนฝึกอะ ไปยัง阿拉สก้าอีกนะครับผมหรือว่าไอ้ตรงบริเวณทางเหนือๆของสหรัฐอะที่มันก็ได้มีน้ำแข็งปกคลุมกันอยู่เยอะแยะจนทำให้บรรยากาศมันก็เหมือนกับทุ่งหิมะโหดสลัดโซเวียตนะครับนั่นแหละคนที่รับการฝึกเนี่ยก็จะถูกนำตัวไปปล่อยตรงทุ่ง阿拉สก้าในน้ำแข็งนั้นแล้วก็จับเอาตัวเขาเนี่ยโยนให้ไปแช่กับบ่อน้ำแข็งนะครับผมให้พวกเขาเนี่ยได้อยู่ในนั้นเป็นระยะเวลา8นาทีกันเลยครับโดยต้องห้ามออกมาจากน้ำเย็นๆเลยถึงแม้ว่าจะหนาวขนาดไหนก็ตามนะซึ่งถามว่าแล้วทำไมต้องเป็น8นาทีด้วยล่ะก็เพราะเขาว่ากันว่าไอ้8นาทีเนี่ยมันจะเป็นระยะ สุดๆกันแล้วก่อนที่อีก1นาทีร่างกายของเรานะครับก็จะได้เข้าสู่โหมด hypothermia หรือว่าโหมดตัวเย็นนะครับหรือว่าจะเป็น2นาทีก่อนที่การที่แขนขาร่างกายเราเนี่ยมันจะโดนน้ำแข็งแช่เย็นเลือดไม่ไปเลี้ยงและต้องตัดแขนตัดขาหรือถ้าแช่ต่อไปอีก2นาทีนะครับก็ว่ากันว่าร่างกายของมนุษย์เนี่ยจะแข็งตายกันได้คือมันเป็นการฝึกที่แบบพยายามจะเค้นมนุษย์ให้ไปถึงขีดสุดของร่างกายไปจริงๆนะและก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะครับที่ว่ากันว่าไอการฝึกเหล่านี้เนี่ยมันก็ได้มีรายงานของคนที่ได้ตายไปในการฝึก น่าจะมากกว่าตายจริงในสนามรบอีกนะครับผมแต่ก็ว่ามันเป็นเพราะการฝึกแบบนี้แหละก็เลยได้ทำให้ในเวลาต่อมานะครับไอหน่วยพิเศษนาวีทีม6ของสหรัฐเนี่ยเขาก็เลยสามารถไปปฏิบัติการที่ประสบความสำเร็จกันได้อยู่หลายครั้งเลยนะยกตัวอย่างไอ้ครั้งที่ดังๆก็อย่างเช่นในปี 2011 ที่ตอนนั้นมันมีปฏิบัติการเนปจูนสเฟียร์หรือว่าปฏิบัติการจู่โจมฐานที่ตั้งของบินลาเดนนะครับแล้วก็ไปสังหารบินลาเดนอะไรกันมาได้หรือว่าในปี 2009 ที่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีเรือบรรทุกสินค้าสัญชาติอเมริกาเนี่ยแหละก็โดนพวกโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยบุกปล้นกันไปเลยนะครับทางสหรัฐก็แบบเอามาปล้นข้าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะก็ส่งไอ้หน่วยนี้เนี่ยแหละขึ้นไปกระโดดกำจัดโจรสลัดโซมาเลียหรือคือไปแจกลูกตะกั่วกับเขาเพียบเลยนะครับผมจนกระทั่งโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยต้องหายเกลี้ยงกันเลยทีเดียวนะครับคือเข้าไปสังหารเขาแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแจกตะกั่วอย่างเดียวซึ่งอันนี้ถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวที่มาที่ไปหรือว่าความโหดสลัดของโจรสลัดโซมาเลียเนี่ยนะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวแอดจะแปะเอาไว้ให้นะครับผมแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะไอ้หน่วยรบพิเศษของสหรัฐเนี่ยก็ว่ากันว่าเขายังเทียบไม่ได้เลยกับหน่วยต่อมาหรอกครับที่เขาก็ว่ากันว่ามันคือต้นแบบของหน่วยรบพิเศษของทุกชนชาติกันเลยนะครับซึ่งนั่นก็คือหน่วยรบพิเศษจากทางสหราชอาณาจักรหรือว่าประเทศอังกฤษนั่นเองนะครับผมซึ่ง เมื่อพูดถึงประเทศอังกฤษทีไรเนี่ยหลายๆคนก็น่าจะนึกถึงแบบพวกหน่วย MI6 หรือว่าหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษที่มันเป็นต้นแบบของไอ้เจมส์บอนด์007ใช่ไหมครับผม แต่ทว่าถ้าหากเราเอา MI6 หรือแม้กระทั่งเจมส์บอนด์007เนี่ยไปเทียบกับหน่วยพิเศษนี้ของอังกฤษนะไอ้สองอันนั้นเนี่ยคือดูเป็นขี้ๆไปเลยนะครับผมเพราะว่าหน่วยพิเศษของอังกฤษเนี่ยเขาจะมีชื่อว่า SAS หรือว่า Special Air Service นะครับที่ต้นกำเนิดของหน่วยนี้เนี่ยเขาก็ว่ากันว่ามันได้มีมาตั้งแต่ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่2กันแล้วแหละครับ ด้วยความคิดเริ่มต้นจากการแค่เขาอยากจะเปลี่ยนหน่วยทหารเล็กๆที่แบบเป็นหน่วยพลโดดร่มให้มันได้มี skill อะไรกันมากขึ้นนะครับ ที่พอพัฒนาไปไปมามาในไอ้หน่วยโดดร่มอย่างเดียวมันก็ได้กลายมาเป็นหน่วยที่เชี่ยวชาญในการจู่โจมปฏิบัติการพิเศษหรือว่าการก่อวินาศกรรมแบบ ลับๆอยู่หลายรูปแบบเลยนะครับผมตั้งแต่หน้าที่ในการจู่โจมโดยตรงลาดตระเวนช่วยเหลือตัวประกันแล้วมันก็ทำได้อย่างดีมากด้วยจนกระทั่งพอหลังจากที่สงครามโลกครั้งที่2ได้จบลงไปใช่ไหมในเวลาต่อมานะหลากหลายประเทศเขาก็เลยอยากจะมีไอ้หน่วยรบพิเศษอย่างเงี้ยแบบอังกฤษกันบ้างเลยนะครับเขาก็เลยได้นำเอาหลักสูตรของ SAS เนี่ยแหละไปดัดแปลงเป็นรูปฉบับของพวกเขาเองนะครับผมแต่ก็ว่ากันว่าจนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีหน่วยรบพิเศษอันไหนเลยที่ได้มีระดับมาเท่าเทียมกับหน่วยของสหราชอาณาจักรนะครับผมซึ่งแบบนี้เราก็คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วไอการฝึกแบบพิเศษอย่างที่ว่าของหน่วยนี้เนี่ยมันมีอะไรดีกันบ้างอย่างนั้นเหรอทำไมต่างประเทศเนี่ยเขาถึงต้องมาเลียนแบบกันเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับตั้งแต่ขั้นแรกครับผมขั้นตอนในการคัดเลือกคนเข้ามาฝึกที่แบบแอดแค่ฟังขั้นนี้เนี่ยก็อยากจะอ้วกแตกกันแล้วนะก็คือไอคนที่ได้เข้ามารับการฝึกเนี่ยเขาก็จะต้องเริ่มมารับการคัดเลือกจากการวิ่งมาราธอนในระยะทางที่แบบ 10-20 กิโลเมตรโดยต้องทำให้เสร็จได้ภายในเวลา 5 วันเท่านั้นนะครับผมซึ่งไอภูมิประเทศแต่ละที่ที่เขาไปวิ่งมาราธอนเนี่ยนะมันก็จะไม่ใช่แบบเรียบๆธรรมดาเหมือนกับการแข่งขันมาราธอนทั่วไปนะแต่ว่ามันจะเป็นภูมิประเทศแบบภูเขาสูงบ้างขึ้นขึ้นต่ำต่ำหรือไปในทะเลทรายที่มันมีแบบ ทรายเต็มพื้นอ่ะซึ่งแอดต้องบอกเลยนะว่าไอการวิ่งอะไรบนผืนทรายเนี่ยมันจะเป็นการวิ่งแบบยากมากนะครับไม่งั้นพวกนักวิ่งต่างๆเขาจะไม่ไปฝึกวิ่งกันบนผืนทรายหรอกนะเพราะว่าเวลาเราเหยียบไปเนี่ยมันจะยวบแล้วมันจะทำให้การเดินของเราเนี่ยช้าขึ้นไปอีกนะครับผมแต่ก็ว่ากันว่าถ้าหากใครไปสำเร็จการฝึกนั้นขึ้นมาได้แล้วโอ้โหกล้ามเนื้อขานี่ตึงขนาดเตะคอหมาทีนี่คอหมาหักกันได้เลยนะครับผมแต่ว่าแค่นั้นมันยังไม่พอนะครับผมเพราะว่าผู้ที่เขาจะได้เข้าไปรับการฝึกแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องแบกกระเป๋าซึ่งมีอิฐนะหรือว่าอะไรก็ได้ที่มันมีน้ำหนักมากไปถึง25กิโลกรัมนะครับใส่ไปตลอดการวิ่งมาราธอนด้วยเข่าไม่พังกันเหรอเนี่ยหรือว่า จะมีการฝึกวิ่งสปรินต์ขึ้นภูเขาที่นอกจากจะแบกเป้หนักๆกว่า20กิโลกรัมมาไว้แล้วนะพวกเขาเนี่ยยังต้องวิ่งขึ้นไปบนยอดภูเขาแล้วก็ลงมาถึงข้างล่างให้ได้ภายในระยะเวลาเพียงแค่4ชั่วโมงเท่านั้นนะครับคือวิ่งกันปอดแตกเลยทีเดียวนั่นแหละครับผมมันก็เลยได้ทำให้การไอ้วิ่งขึ้นลงภูเขาเนี่ยมีชื่อเรียกเล่นๆว่า The Fan Dance นะครับผมและหลังจากที่พวกเขาได้รับการฝึกอะไรกันมาเหนื่อยๆกันเสร็จเนี่ยก็ใช่ว่าพวกเขาจะได้รับการพักผ่อนหรือให้ไปกินอะไรตามอัธยาศัยนะเพราะว่าพวกทหารเหล่านั้นเนี่ยก็จะถูกนำมาฝึกต่อในขั้นตอนของการยิงปืนอย่างแม่นยำในสภาพที่ร่างกายเรากำลังอ่อนล้านะครับผมคืออันนี้เนี่ยมันเหมือนจะเป็นการฝึกให้รับกับสถานการณ์แบบเราต้องไปอยู่ในสนามรบจริงที่แบบสู้รบมาเหนื่อยๆแล้วแต่ว่าเราก็ยังต้องใช้ไอ้มือที่มันเหนื่อยอ่อนล้าเนี่ยยิงปืนให้ได้อีกแล้วก็ต้องยิงให้ได้แม่นด้วยนะ ซึ่งไอจากการฝึกที่มันทรหดแบบนี้เองแหละมันก็เลยได้มีรายงานนะว่ามีคนแบบลาออกไปจากหน่วยเนี่ยกันอยู่เยอะเลยหรือบ้างก็ว่าบางคนก็กลายเป็นโรคจิตอะไรกันไปเลยนะครับผมหากแต่อย่างที่บอกครับว่าไอ้ขั้นนี้เนี่ยมันยังเป็นเพียงแค่การฝึกในขั้น คัดเลือกก็แค่เท่านั้นเองนะครับผมซึ่งใน step ต่อไปที่หน่วยพิเศษของอังกฤษเนี่ยจะต้องเผชิญก็คือพวกเขาน่ะจะต้องถูกส่งไปยังป่าเขาอันห่างไกลครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็ว่ากันว่ามันจะเป็นป่าเขาของทางอินเดียหรือว่าดินแดนที่อังกฤษเนี่ยเคยไปเป็นเจ้าอาณานิคมของพวกเขานั่นแหละครับผมซึ่งถามว่าแล้วทำไมต้องเป็นอินเดียด้วยนะมันก็คงอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่อังกฤษเขาได้ไปยึดอินเดียมาเนี่ยเขาก็ไปเห็นว่าสภาพป่าของอินเดียน่ะมันทรหดกันขนาดไหนนะครับแต่ว่าเอาจริงๆอังกฤษก็ไม่ได้มีป่าอะไรแบบรกๆเหมือนกับอินเดียไปเสียทีเดียวนะนั่นแหละครับผมพวกเขาเนี่ยก็เลยได้ใช้ประโยชน์จากผืนป่าเหล่านั้นแหละมาเป็นเหมือนกับพื้นที่การฝึกพิเศษของพวกทหารนะครับที่การฝึกก็จะมีอย่างเช่นเอาทหารต่างๆเนี่ยเข้าไปปล่อยในป่าของอินเดียเลยให้ไปอยู่กันอย่างลำพังหลายๆวันนะครับโดยต้องไปหาวิธีการเอาตัวรอดโดยสิ่งที่ได้เรียนรู้มาโดยตัวเองซึ่งเมื่อเอาตัวรอดไปสักระยะหนึ่งและถึงเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย พวกทหารเหล่านั้นนะครับก็จำเป็นจะต้องหาทางเดินออกมาจากป่าให้ได้ด้วยตัวเองครับผมโดยอุปกรณ์ที่เขาจะได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นอุปกรณ์อะไรในชั้นกากๆอย่างเช่นแค่แบบเข็มทิศรุ่นพระเจ้าเหาหรือว่าแผนที่ในแบบฉบับกระดาษเท่านั้นเองนะครับคือต้องไปสังเกตเอาแบบต้นไม้แสงอาทิตย์อะไรเพื่อหาทิศทางกันเอาไม่มีมือถือซึ่งไอการทำการทุกอย่างเนี่ยพวกเขาก็ยังจำเป็นจะต้องออกมาจากป่าให้ได้มาถึงจุดที่นัดหมายนะให้ไม่เกินเวลาที่กำหนดด้วยนะแต่ถ้าหากเพื่อนๆยังคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมันยังตื่นเต้นกันไม่พอนะครับผมทางทีมฝึกรุ่นพี่ SAS เนี่ยเขาก็จะมีการส่งคนเข้าไปดักในป่าเพื่อไปจะแบบยิงสอยยิงอะไรกันด้วยนะครับเหมือนกับการโดนตามล่าในสถานการณ์จริงที่ได้โดนกดดันกันเลยเพราะว่าแบบเราก็คงจะจินตนาการได้ใช่ไหมครับว่าพอไอ้พวกหน่วยนี้มันต้องไปสู้รบกับในสมรภูมิรบหรือพวกผู้ก่อการร้ายอะไรเนี่ยเขาก็ต้องมาเจอกับสภาพแบบนั้นเนี่ยแหละหรือบ้างมันก็จะมีการจับเอาตัวคนที่ฝึกมาเป็นตัวประกันแล้วก็มาทดสอบทางจิตใจอย่างหนักเลยนะครับอย่างเช่นแบบเอามาทรมานขังเอาไว้ในกล่องที่แคบๆให้ขดตัวในแบบที่มีรูหายใจแค่นิดเดียวคือให้อยู่อย่างนั้นนะครับเป็นเวลากว่าหลากหลายชั่วโมงต้องห้ามออกไปไหนเลยคือ เอาจริงๆแล้วไอ้การฝึกของหน่วยเนี่ยมันจะมีมากกว่านี้อีกนะถ้าใครสนใจเนี่ยลองไปหาได้ตามสื่อโซเชียลเขามีเปิดเผยเอาไว้กันอย่างเยอะแยะคือถ้าแอดเล่าเนี่ยมันคงไม่หมดแน่นะครับแต่ก็เอาเป็นว่าเราก็มาดูกันดีกว่าว่า แล้วไอ้ผลงานของหน่วยเนี้ยที่ว่ามันดีเด่นกันเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะครับผมก็คือตั้งแต่แรกเลยครับนั่นก็คือผลงานการปฏิบัติการในสงครามโลกครั้งที่2นั่นเองหรือว่าครั้งที่มันทำให้ไอ้หน่วย SAS เนี่ยมันได้มีชื่อขึ้นมานั่นแหละซึ่งสิ่งที่ตอนนั้นเขาได้ทำก็คืออังกฤษเนี่ยก็ได้ส่งหน่วยพิเศษเข้าไปแทรกซึมยังข้างหลังบ้านของข้าศึกในแถบแอฟริกาทางตอนเหนือนะครับให้เข้าไปก่อวินาศกรรมทางประตูหลังของศัตรูกันแบบไม่ได้ตั้งตัวเลยหรือก็คือไปตุ๋ยศัตรูให้ตายกันนั่นแหละนะครับผมหรือว่าจะเป็นปฏิบัติการที่เหมือนกับการเดบิวต์สร้างชื่อให้กับหน่วย SAS เนี่ยได้รู้จักกันเป็นวงกว้างเลยก็คือปฏิบัติการเข้าไปช่วยตัวประกันในสถานทูตอิหร่านกันนั่นเองหรือว่าจะเป็นที่ใกล้กับยุคเรามากที่สุดแล้วก็เป็นสงครามในอ่าวเปอร์เซียนะครับผมที่ตอนนั้นเนี่ยอังกฤษก็ได้มีการส่งหน่วย SAS เนี่ยแหละเข้าไปทำลายฐานยิงขีปนาวุธอะไรของพวกอิรักกันเลยส่งเข้าไปในสงครามอัฟกันกันบ้างและอื่นๆอีกมากมายนะครับจนมันทำให้ทั่วโลกเนี่ยเขาก็ต่างยอมรับกันว่าไอ้หน่วยรบพิเศษของอังกฤษเนี่ยแหละก็ได้ถูกรับยกย่องว่าเป็นหน่วยรบที่แข็งแกร่งมากที่สุดในโลกกันแล้วนะครับผมว่าแต่ว่าเพื่อนๆล่ะครับเห็นด้วยกับไอ้อันดับเหล่านี้กันบ้างหรือเปล่าที่ถ้าหากไม่เห็นด้วยหรือว่ามีหน่วยอะไรที่แบบรู้สึกว่ามันเจ๋งกว่านั้นแล้วก็สามารถเอามาเม้นบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับหรือถ้าหากใครที่มีแฟนอาร์ตเนี่ยก็สามารถส่งมาได้เช่นกันที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เลยเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย